ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เราเรียนหนังสือให้สูงสูงสิได้บ่ต้องลำบากคือเพิ่นในตอนนี้ เลยจำคำ
แม่มาแม่มา แม่แม่มา
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ครับ เป็นเมนู ผัดหมูพริกแกงเขียวหวานครับมื้อนี้เลยบ่แม่นแกงเขียวหวานครับเป็นผัดหมูพริกแกงเขียวหวานครับเป็นหมูสามชั้นแล้วก็หมูเนื้อแดงครับมาผัดหอมๆนะครับมื้อนี้พริกแกงเขียวหวานเหลือแล้วมาผัดลองเบิ่งครับ ผัดกินเองนี่นะครับมื้อนี้ก็เลย บรรยากาศก็ครึ้มครับฝนก็สิตกมาแล้วเนี่ย ลมพัดพร้อมนะครับฟ้าร้องอีก เบิ่งครับผัด เหลืองๆเลยครับเนี่ย สามชั้น ครึ้มๆนะมื้อนี้ก็เลย คือฝนสิตกเลยครับ ก่อนสิไปกินก็ยกนมก่อนครับร่างกายสิได้แข็งแรงมื้อนี้ ผัดพริกแกง ผัดหมูพริกแกงเขียวหวานกันแล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ คำใหญ่ๆครับคำแรกก็ดี อืม ถึงพริกถึงเครื่องครับ
มาพายมาคนเดียวอ่ะ
หอมเครื่องแกงเขียวหวานครับ
ต่ออยู่วะ ของเพื่อนเพื่อนว่าจะ สนใจ
เผ็ดๆจักหน่อยครับบ่เผ็ดบ่แซ่บเด้
Rõ đó nè, mình tới thuế nè. Rõ.
เมนูนี้ก็คิดเองกินเองนะครับมื้อนี้ กินข้าวยามแลงๆนำกันครับพ่อพี่น้องครับ ผัดพริกแกงหมู ผัดพริกแกงหมูแกงเขียวหวานครับ กินไปแล้วย้านฝนสิตกครับมืดมาเบิดละ ฝนก็ดิ คือว่าล่ะครับแนวมันบ่ตกสิเป็นเดือนแล้ว โดยรวมนี่ผมมักสามชั้นครับมันมีความมัน มีหนังครับ คิดพ้อขึ้นได้ครับเสื้อตัวนี้ก็ ซื้อมาตั้งแต่อยู่ ประมาณ ม.หนึ่งครับเอ้ยบ่แม่น ม.หนึ่งสิ ป.หก โดดนี่ครับโลโก้หยังนี่ บ่ลอกออกเลยครับ ใส่ดีอีหลี เป็นเสื้อของแท้นะครับ ถ้าเป็นเสื้อตัวอื่นนี่ ลอกออกเบิดแล้วครับ ผมซื้อตัวละร้อยสองร้อย ตัวนี้ทนอีหลี บ่ว่าสิเป็นโลโก้ ตราสโมสรอิหยังจั่งซี้บ่ออกเลย มืดมามืดมาเรื่อยเรื่อยครับ มืดเบิดแล้ว ใส่ใบบักกูด กับกะเพราให้พร้อมครับ มันสิมีความหอมเพิ่มเข้าไป
Mình mới lên cái là mình đi vào mình đi có vào có đấy mình có khó là này cái cái toán là cái tăng ra uống này là nhé nó nào là lên ừ giờ thì thì.
อืม ฟังเสียงฟ้าร้องครับ ใกล้เข้าใกล้เข้าเรื่อยเรื่อยแล้ว คลิปนี้ก็ต้องขออภัยครับบ่ได้เอาผ้าเช็ดปากมาให้ลืมอีกแล้ว กินน้ำหลายบ่แม่นหยังครับเผ็ดจักหน่อย เผ็ดแบบหอมพริกแกงครับ ผัดพริกแกงเขียวหวานหมูสามชั้นกับหมูเนื้อแดงมื้อนี้ก็ถือว่า มีความหอมสมุนไพรนะครับใบกะเพราที่เราใส่ลงไปครับ กระเทียม แล้วก็ใบมะกรูดครับ หอมพริกแกงพร้อม โดยโดยรวมก็ถือว่าแซ่บนะครับเฮ็ดกินเองแท้ๆเพราะมื้อนี้อะพ่อพี่น้องก็ลองไปเฮ็ดกินลองเบิ่งครับสูตรบ้านบ้านเฮ็ดกินง่ายง่ายครับ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับกับเมนูบ้านๆง่ายๆครับ คลิปหน้าสิเป็นเมนูหยังก็ ฝากพ่อพี่น้องครับกดติดตามกดไลก์กดแชร์ไว้เด้อครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ครับ คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ ขอบคุณครับ